ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
เอาอีก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี อาอาจารย์ ทำไมเขาต้องเรียกอาจารย์ อ่ะ
บวชนาน
เอาพูดจริงๆนะครับไม่มีใครรู้จริงๆนะ
บวชนาน
บวชนาน บวชกี่พรรษาครับ
สิบสองพรรษา
ตั้งแต่อายุ
ตั้งแต่เรื่องยี่สิบเนี่ย
ยี่สิบปี
อืม
จนถึง สามสิบกว่า
ครับผม
สามสิบสอง
สามสิบสอง
เออศึก ก็เลยเขาเรียกอาจารย์
ก็เลยเรียกอาจารย์
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาเลี้ยงช้างอาจารย์ครับ สงสัย
ชอบชอบช้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครสงสัยผมนี่แหละสงสัย
ถ้าแรกไม่ไม่ชอบแต่ ซื้อมาเลยไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยซื้อช้าง
ซื้อช้าง
ให้พ่อซื้อให้ <laughs> ครับ
ศึกออกมาใช่ไหมครับก่อนก่อนนั้น
ครับ
ศึกออกมาคือไปซื้อช้าง
พ่อซื้อให้
พ่อซื้อให้
ครับ
อ๋อ พ่อซื้อช้างให้
ครับ
แต่ก่อนคือใจเรารักด้วยใช่ไหมครับ
ใจรัก
ใจรักชอบช้าง
แต่แต่ก่อนมีแต่เรียน
มีแต่เรียนอย่างเดียว
ครับเรียนอย่างเดียว
เรียนไปเข้าธรรมะ
เข้าธรรมะครับ
ธรรมโม อืม
มีแต่เรียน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 
พอทีนี้ก็ ชอบช้าง
ชอบช้าง
ก็เลยอยากได้ช้างก็เลยซื้อ
ครับ ก็เลยซื้อ
ซื้อคือเชือกนี้ใช่ไหม
ซื้อหลายเชือกเปลี่ยนเปลี่ยนกันมา
อ๋อ
มามามายืนเชือกนี้เลยหยุดไว้
ประมาณ
อันนี้ซื้อมาไม่แพงนะแต่ก่อน
ไม่ไม่ ก่อนก่อนจะอยู่กับเชือกนี้แต่ก่อน
ซื้อซื้อเลี้ยงตัวเมีย
ตัวเมีย
ครับผม
สองเชือก
สองเชือกสามเชือกนั่นแหละครับครับ
สองสามเชือก ก่อนจะได้ทองผาภูมิ
ครับผม
อืม ก็แค่คร่าวๆคร่าวๆก็ใจรักเนาะ
ครับ
คนเรามัน ชอบแบบไหนก็ทำในแบบนั้น
ครับ
มันถึงจะมีความสุขใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
จริงไหม
ถูกต้องครับ
อืมผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ คือเราชอบแบบไหนเราทำแบบนั้น ถึงเราจะมีความสุขถ้าเรา ชอบเลี้ยง สมมติว่าชอบเลี้ยงไก่เออเราไปเลี้ยงปลา
ครับผม
เราก็มีความสุขเนาะ <laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับไอ้แต่ก่อน
อืม ครับ
คิดว่ามัน ลองซื้อเลี้ยงดูก็เลยเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลยติดมือ
ครับ อืม
ติดมือก็เลยไม่กล้าไม่อยากไปไหน
อืม
ก็เลยเลี้ยงช้างตลอดมาอะไร
ครับ
ก็มาอยู่ที่ตะกลางนี่ก็ โอ้หลายปีเหมือนกันนะ
ครับ
หลายปีเลี้ยงตัวนี้มาก็สิบเก้าปีเลย
ทองผาภูมินะ
ครับ
สิบเก้าปี
อายุตัวนี้ไล่ไปมาแล้วก็ สี่สิบหกปีช้างตัวนี้
สี่สิบหกปี
ครับ
โอ้
มาอยู่ตั้งแต่ อู้ สิบแค่สี่สิบเก้าปีก็ตั้งแต่โอโอลิมปิกที่ประเทศกรีซ กรุงเอเธนเนี่ยที่อะไร
อ๋อ
สมัยมานัสบุญจำนงได้เหรียญทองโอลิมปิก
อ๋อตั้งแต่สมัยนั้นเลย
ครับผม
อื
ก็หลายปีเหมือนกันสิบเก้าปีไล่ไล่ดูแล้วสิบเก้าปี
ม สิบเก้าปี
ครับผม
อืม
จับตัวเดียวไม่ได้จับตัวไหน
คือชอบเลยใช่ไหม
ครับ
คือเห็นนี่ถูกโฉลกกันเลย
เห็นเลยถูกโฉลกเลยก็จับเลยไม่ไม่จับตัวอื่นไม่เอาตัวอื่น
อ๋อ ครับผม
ครับ
อืม ก็ถือว่า เป็นอ่าเขาเรียกว่า ประวัติคร่าวๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
คร่าว
ที่ที่ชื่ออาจารย์มาถึงบวชมานาน
ๆอืม
ไม่ได้เป็นหมอผีหมออะไรหรอก
เพราะว่า ปกติแล้วคนอ่าควานช้างด้วยกันนี่เขาจะชอบเรียกว่าอาจารย์หลอยอาจารย์หลอย วันนี้ผมเลยขายข้อสงสัย ก็เลยอยากมาถาม จากใจผมนี่แหละไม่ใช่ใครมาถามหรอกผมนี่แหละจะถาม ว่าเออทำไมเขาชอบเรียกอาจารย์เนี่ยอ๋อแสดงว่า
หลังหลังจากเรียนจบก็เลยสึกออกมา ตอนนั้น
อืม
กำลังเรียนอยู่ หลังจากจบ จุฬาจบปริญญาตรีก็สึกออกมาเลี้ยงช้าง
จุฬา
ครับมาจุฬาของพระเนี่ยครับ
โอ้ ครับผมอ๋อครับผมครับผม
อยู่สุรินทร์เนี่ยครับ ก็เลยสึกออกมาครับ
อื
นั้น
ม อ่าอ่าพี่ทองผาภูมิหายตกมันนานนานยังครับอาจารย์
หายตกหลายวันแล้วครับผมจน
ก็เราก็ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วอาจารย์ไม่ได้ลงช่องเหรอ ลงไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลงสักที
นานแล้วใช่ไหม
ครับไม่ไม่มีเวลาครับเพราะว่า
อื ม
พาแต่ลูกเตะแต่ฟุตบอล
อืม อ๋อ อยู่โรงเรียนอะไรครับสนับสนุนได้
อยู่ที่บ้านแหละสอนเองเตะเองแล้วก็
อ๋อตอนนี้ลูกเรียนอยู่ไหน
ลูกเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ
อยู่อ่าบ้าน
สำโรงครับ
สำโรง
ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ บ้านสำโรง
ครับ
ตำบลศรีนรงค์
ครับ
อำเภอชุมพล
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อืม
สอนเองเตะเองฮะ
เก่ง เก่งแล้วใช่ไหมน่าจะเก่งแล้ว
ก็ ก็พอดูได้ครับพอดูได้ครับ
อืม ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สามขวบกับหก
ก็จะไป
สามขวบกับปหกปหกกับสิบสองสิบสองที่เข้าสิบสาม
อืม ก็จะไป
ไป
มีโอกาสก็จะไปคัดตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ก็
อะคาเดมี่
ไปคัดอยู่ครับไปคัดต่อไป
ไปแล้วใช่ไหมเคยเคยผ่านประสบการณ์คัดตัวแล้วยังครับ
เอาปสามไปคัดอยู่ที่ บุรีรัมย์ครับไม่ติดครับตัวเล็กกว่าเขา
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาไม่เอาอายุสิบปีครับ
อ๋อ
เขาเอาสิบสองปีขึ้นไป
ครับผม ก็ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้ลูกชายอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์หลอย
ครับ
ก็วันนี้หนุ่มรอหนุ่มใหญ่ หนุ่มไหลหนุ่มใหญ่ ร่างยักษ์ หายตกมันแล้วหายตกมันนานหรือยังครับผม
หลายวันหลายวันแล้วครับหลายวัน
อืม ก็เป็นช้างที่ มีรูปร่าง ใหญ่มหึมาเหมือนกันนะครับนี่ ก็ไม่ได้ออกช่อง ของเรา นานพอสมควร เหมือนกันนะครับ ก็ช้างเชือกนี้ชื่อพลายทองผาภูมิ วัยสี่สิบเท่าไหร่ครับอาจารย์
สี่สิบหกปีครับผม
สี่สิบหกปีนะครับโอ้สี่สิบหกปี โอ้สุดยอดสุดยอด หายตรงมันทำไมอ้วนเถอะ อาจารย์
มันอยากอวดอยู่ไม่ได้บักไม่ได้ไม่ได้บักช้างไม่ได้อะไรเลยืเลี้ยงเต็มที่เลย
อ ม ปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยเต็มที่เลย
คือเต็มที่เลยเต็มที่ทุกอย่าง
เต็มที่เลยครับ ทุกอย่างเลย
อาหารการกิน
อาหารการกินอะไร
ข้าวปลาน้ำ ให้กินหมด
อุดม อุดมสมบูรณ์
อืมไม่น่าละ แล้วตกกี่เดือนครับ
สองเดือนสามเดือนนี่ครับ
สองเดือน โอ้ใหญ่เนาะ สุดยอดเลยนะครับนี่เออปีนี้ ปีนี้ดูแปลกตา รู้ไหมแปลกตาอะไรครับอาจารย์
แต่ตา
งาออก
แม่นบ่
ใช่
แม่นอยู่แม่นนานที่มาดูนี่
ผมว่าผมไม่ได้มาอัปเดต ขั้นต่ำก็ประมาณสี่เดือนได้ไหม
เออประมาณ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับ เอฟ ซี ผมไม่ได้มาอัปเดตอ่าพลายทองผาภูมินานแล้วเพราะว่ามาทีไรอาจารย์เขาไม่ว่างนะครับ มาทีไรไม่เคยเห็นเพราะว่าอาจารย์แกไปฝึกอ่า
ลูกลูกชายเตะฟุตบอล
ลูกชาย ฝึกลูกชายเตะฟุตบอลนะครับก็ไม่ค่อยว่าง ก็เราก็ไม่ได้มาอัปเดตแล้วก็ ตกมันด้วยช่วงนั้นเนาะตกมัน
ตกมันด้วยครับผม
โอ้สุดยอดเนาะ น้ำหนักนี่ ผมตีให้เลย ขั้นต่ำ เอาแบบ อ่ามาตรฐาน ผมดูจากลักษณะเนื้อตัว แล้วก็งาที่ ค่อนข้างจะอวบแล้วก็ใหญ่ แล้วก็บวกกับเนื้อตัวที่ค่อนข้างที่จะ อ้วน อย่างน้อยๆผมตีให้สี่ตัน สี่ตันสามก่อนเลยอ่ะ ผมตีให้ตอนนี้คือสี่ตันสามนะครับ ก็งานี่ เอาเฉพาะงานี่โอ้ เท่าน่องผมแล้วมั้งครับนี่ใหญ่ครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ ก็เป็นช้างงา อยู่ในโครงการอ่าอยู่ในโครงการอบจนะครับคือหรือ Elephant World นะครับ ค่อนข้างที่จะ งาใหญ่ ถ้าประเภทงาใหญ่นี่ ขั้นต่ำก็ต้องติดหนึ่งในสิบหนึ่งในห้านะครับนี่พลายทองผาภูมินะครับนี่ งาใหญ่ ก็จะออกทรงๆอ่าพลาย น่าจะงาใหญ่พอๆกับ พระเอกสิทธิ์นะครับนี่ งาใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จนโอ้โห ใหญ่ แต่รู้สึกว่าปีนี้ ผมว่างา ออกเหมือนกันนะครับทั้งใหญ่ทั้งออกยาวด้วยนะครับ ก็ตกมันเพิ่งหาย หายนานแค่ไหนแล้วครับอาจารย์
เป็นเดือนนะครับ
เดือนหนึ่ง
ครับผม เป็นเดือน จน
ตกมันหายทำไมอ้วนเห็นเนาะอ้วนเนาะ
ไม่ไม่ค่อยได้ได้
อ้วนนะครับ
เขาเรียกอะไรไม่ได้ลดอาหารเลยแหละตกมันก็ไม่ได้ลดอาหารเพราะว่า
อ๋อ กินปกติเลย
กินปกติเลยไม่มีไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่มีกัก
ไม่มีกักเพราะว่าไอ้มันไม่มีงานเหเนาะ
ไม่มีดัดภาษา ภาษาบ้านเราคือไม่มีดัด
ครับไม่มีดัก
เพราะว่าช้าง คือพูด พูดในอ่าเขาเรียกว่าความคิดส่วนบุคคลใช่ไหม
ครับผม
ก็ส่วนมาก
เขาจะดัด
เขาจะดัดไว้ไม่ให้อ้วนมากนะครับแค่พอดีพอดี
ไม่วันมาก ครับผม
บางเชือกเขาก็ออกงานนะครับเขาก็ให้กิน ถือว่าไม่อิ่มมาก
ครับ
อ่าถือว่าไม่
พออยู่ได้
ไม่ ไม่อดมาก
ครับผม
เอาแค่พอดีกลางๆ
ครับ
พอดีกลางๆก็ อาช้างบ้านเราก็เป็นช้างเลี้ยงนะครับต้องเข้าใจอย่างนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ไม่เหมือนช้างป่า
ครับ
ช้างป่าเขาจะดูอวบ อวบเพราะว่าเขาหากินเองตามธรรมชาติ
ครับอยากกินอะไรก็ได้กิน
อืมอยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่เหมือนช้างเลี้ยงนะครับ แต่ถือว่าเนื้อตัวของพี่ทองผาภูมิก็ถือว่า อ้วนอ้วนนะครับ
ค่อนข้างสมบูรณ์
อาจารย์ อาจารย์เลี้ยงดีมากเลยนะครับเป็นช้างที่ อ้วนแล้วก็รูปร่าง สมส่วน อู้ แต่รู้สึกปีนี้นี่งาออกออกออกมากๆเลยนะครับนี่ออกมากๆเลยนะครับ มีอะไรจะฝากไหมครับอาจารย์ หรือว่ายังไง ก็ฝากเป็นกำลังใจ
ก็ฝากเป็นกำลังใจกันแล้วกันครับ
อ่าฝากเป็นกำลังใจให้
ถ้าจะ จะได้อะไรก็ <laughs> ครับ
อาโทรมาหาอาจารย์อ่ะเบอร์โทรบอกเลย
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
แปดแปดห้าหก
แปดแปดห้าหกอ่า
ครับผม
อาจารย์หลอย
ครับผม
อาจารย์หลอยนะครับก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พามาดูหนุ่มหล่อ
ครับผม
หนุ่มหล่อรุ่นใหญ่อ่า วัยสี่สิบ สี่สิบหก
สี่สิบหกปีครับผมสี่สิบหกปีครับ
สี่สิบหกปีนะครับพลายทองผาภูมิ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ